สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ paaatchannel และนี่คือเกม Valorant เกม fps เกมใหม่จากค่าย Riot วันนี้เราจะมาเจาะลึกพื้นฐานที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นโดยทันตากัน การวางเป้าหรือ crosshair placement เป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในเกม fps เพราะจะทำให้เราสามารถวางเป้าไว้ในจุดที่ควรจะเป็น และสามารถยิงที่หัวของศัตรูได้ทันที วันนี้เราจะพามาดูจุดที่เป็น default ของการวางเป้าในแต่ละจุดกัน ซึ่งเทคนิคนี้สามารถใช้ได้ในทุก map ของเกมนี้
Jett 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 ฝั่งนู้นอยู่ตรงนี้หน่อยอ่าโอเคครับ พอโผล่ peek มาปุ๊บเอาเราเล็งตรงนี้ก่อนเราเล็งตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ
Thirty seconds left.
เนี่ยเห็นป่ะเจอเลย
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บโดนเลย
นี่มาตรงนี้
Nailed them.
เนี่ยเป็น C C กับหัว C กับหัว แล้วตรงกลางยังมีขีดนิดนึง
Yes.
อ่า ตรงนั้นคือเล็งปุ๊บเห็นหัวเลยนะครับ ตรงจุดเห็นหัว
Can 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 I try?
อ่า สมมติว่าผมลอง set set flag นะ ลอง set flag แต่ผมยังจะยิง
Ten seconds left.
เนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ
Your fault.
อันนี้ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะเป็นตัวไอเหมือนตัว T อันเนี้ย ต้องเล็งมาที่ตัว T อันนี้นะครับ ฝั่งนี้นะ
นี้
เขาจะพอดีกับหัว เห็นปะมันจะเป็นลายลายคลามเล็กๆ เหมือนตัว T อ่ะอ่า
อ่ะยิง แต่ตรงนี้
One enemy remaining.
นั่นแหละ
เอออ่ะอ้าว
Headshot.
<laughs> เฉียงเฉียงหน่อยของอันนี้
Blood.
โอเค ลายลายจะพอดีกับเส้นพอดีนะ เห็นเส้นตรงนี้ไหม เห็นเส้นตรงนี้ไหม เราเล็งปุ๊บแอบหัวเลยนะครับ
โอ้ยเลือดเหลือสิบสี่
ถ้าสมมติเราจะ peek ใช่ไหม เราจะ peek ตรงนี้ใช่ไหมครับ <coughs> มีกำแพง ถ้าเราจำได้ ถ้าเราจำได้มันก็มันก็มันก็โอเคไง
Nailed them.
อ่ะต่อให้ต่อให้ต่อให้มีมีแฟกอ่ะลองลองเข้าไปมุมเดิมครับ
Blocking sight. Be faster.
เนี่ยเห็นปะ หัวหัวจะสูงเท่ากับ หัวจะสูงเท่ากับไม้ เนี่ยหัวจะสูงเท่ากับไม้นะครับ เพราะฉะนั้นหันมาปุ๊บ ยิงไม้ก็โดนหัว เนี่ยเห็นปะหัวจะสูงเท่ากับไม้นะครับ <coughs> ถ้าย่อ ถ้าย่อก็ใต้ใต้นี่ใต้ใต้สีเหลือง
ประมาณช่องกลาง
โอเค แล้วพอพอเช็คมุมนี้เสร็จใช่ไหมเช็คมุมนี้เสร็จหันกลับมา หันกลับมาเขาส่วนใหญ่น่าจะ peek อยู่ตรงนี้โอเค
Thirty seconds left.
peek อยู่ตรงนี้เตี้ยอ่าเป็นตรงนี้
Uh, here, Our spike
เป็นเอ่อเขาเรียกอะไร
Last player standing.
carrier is killed.
เส้นระหว่างกล่อง เส้นระหว่างกล่องนะครับอ่านี้เข้าหัวเลย เส้นขอบเหล็กขอบไม้เข้าหัวเลยอยู่ตรงนี้นะ
Headshot.
ๆได้ได้ได้เรียบร้อยเสร็จละ
Stay down.
นี่นะครับ ตัวตัวตรงนี้นะ <coughs> สติกเกอร์ตรงเนี้ยสติกเกอร์ตรงเนี้ย แล้วยิงยิงมาที่เส้นนี้ โอเค เส้นเหลืองล่างมาเป็น reference เส้นเหลืองล่างเป็น reference
Ugh.
ถ้าจะเล็งประตูนี้เส้นเหลืองล่างจากกล่องเป็น reference นะครับ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน เรา reference ตรงนี้เรา reference นี่นะ ตรงนี้เรา reference เส้นทะแยง
อ่าฮะ
เห็นปะ
Headshot.
reference เส้นทะแยง
อ๋อ
อันนี้เหมือนกัน reference เส้นเส้นนี้ ลองไปยืนตรงนี้ให้หน่อย
Here.
ลองลองยืนตรงนี้ให้หน่อยเดี๋ยวตรงนี้นี่แถบๆนี้
อ้าวแม่ กินละ
โอเค reference เส้นฟ้า เห็นไหม reference เส้นฟ้า
ไม่โดน
ไม่ไม่มันไม่โดน มัน wallbang ไม่ได้
อ๋อ
One enemy remaining.
เนี่ยแต่แต่ reference เส้นฟ้า
Your fault.
reference เส้นฟ้ามา หัวหัวจะอยู่ตรงเส้นฟ้าพอดีนะครับ หัวอยู่เส้นฟ้าพอดี เนี่ยเห็นปะหัวเส้นฟ้า หัวเส้นฟ้า
Flawless.
เนี่ยเห็นปะ
Three.
ทีนี้เราเริ่มเล็งง่ายแล้ว เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราควรวางวาง crosshair ตรงไหนนะครับ มุมนี้ มุมนี้ เอ่อ เช็คยากเหมือนกันนะ แต่น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้เช็ค เช็คได้นะครับ เช็ค reference ตรงนี้นะ จากขาว จากขาวมาปุ๊บ นะ
One enemy remaining.
โดนเลยปุ๊บ <coughs> ตรง mid น่าจะเส้นนี้มั้ง
Here.
คิดว่าน่าจะเส้นนี้แหละ และอันนี้ก็น่าจะ
ก็อยู่มิดเหรอ
Here.
เส้นนี้
Defenses.
ใช่ mid mid มา mid กันนะ มา mid กัน
กำลังไป
เนี่ย โอเค เส้นเส้นล่างนะครับ มาจากเส้นล่าง มาจากเส้นล่าง ถ้าโผล่โผล่มาจากมุมนี้ให้หน่อยครับ
Here.
โอเคมุมนี้มุมนี้โอเค reference เส้นนี้นะ reference
Be faster.
reference เส้นนี้ เราจะได้วาง crosshair ถูกเนาะ เนี่ย คือถ้าถ้าสมมติว่ามันเป็นมันเป็น op เนี่ย มันเป็น op เนี่ย เราก็จะเข้าใจง่าย อันนี้ก็พอๆกัน อันนี้แบบนับจากเส้นทะแยงมาทางนี้นะครับ นับจากเส้นทะแยงมาทางนี้ ก็จะง่าย ถ้าระยะเท่ากันแล้ว นี่ความสูงของคนจะเท่ากับกล่อง ความสูงของคนจะเท่ากับกล่อง
One enemy remaining.
Ready. Duck. Four.
นอกจากมุมนี้มา reference reference ให้สูงกว่า
อ่ะมุมนี้
โอเค
โดนครับ
wallbang ได้เหรอเนี่ย
ได้ฮะ
Nailed them.
โอเค
มุมนะมุม wallbang ได้
ใช่ โอเค พอพอกับเงา reference reference กับเงา reference กับเงา นะครับ reference กับเงา แล้วก็ถ้าเขาขึ้นบน reference กับไฟ อันนี้ reference กับเงา ด้านล่าง reference กับเงา ข้างบน reference กับไฟ เพราะฉะนั้นเวลาสมมติว่าถ้าเขามีสองตัวอยู่ตรง mid ด้านล่างตัวหนึ่งอ่ะลองลองขอด้านล่างตัวหนึ่งขอด้านล่างตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดจุด ล่างล่างตัวหนึ่งโอเค
Gun here.
นะครับ ก็
One enemy remaining.
เห็นปะ
Clutch.
reference reference กับ
Your fault. Three.
ข้างล่างแล้วก็ reference กับไฟนะครับ
I know
จุดอ้างอิง จุด อ้างอิง ถ้าเป็นภาษา
what must be done.
ไทยนะ
มันเหมือนเสียง
เพลงมัน
เพลง
I would make fun of their dumb faces, but they're us.
เพลง มันดูแฟชั่น ดีชอบ เวียดดี
<laughs>
มุมนี้คือเข้ากับกล่องนะครับ เข้ากับกล่องหัว หัวตัวละครส่วนใหญ่จะเข้ากับกล่องนั้นในเกมนี้หัวตัวละครส่วนใหญ่จะเข้ากับกล่องในเกมนี้นะครับ ไม่ก็ถ้าเราเช็คเราไม่เห็นกล่อง ดูดูข้างล่าง ดูข้างล่างของแผ่นแผ่นแผ่นป้ายนี้นะดูข้างล่างของแผ่นป้าย
Be faster.
For you.
อันนี้อันนี้น่าจะเท่าพอดีกับกล่องไม่ก็ประตู เห็นไหม
อ่ะไม่ชุบหน่อย
ลองลองลองมายืนหน่อยลองมายืนหน่อย
Here.
ไปชุบให้หน่อย
พอดีกับกล่องกับประตูนะครับ
Here.
ตามตาม เส้นเลยตรงเส้นเป๊ะเลย
Enemy spotted.
ถ้าได้
โอเค แล้วถ้ามุมนี้ล่ะ
โอเคโดนแล้ว
One enemy remaining.
ประมาณประมาณขอบขอบแดงๆ
Ooh.
ต้องขอบขอบต้องขอบขอบแดงๆนะแต่คือขอบขอบแดงๆมาเช็คแล้วก็เนี่ย
อ่ะพี่ขอบแดง
เห็นปะ
Three.
ขอบขอบแดงๆมาเช็คแล้วหันร้อยแปดสิบไปเพื่อเพื่อไปเล็งตรงนี้ ทีนี้อันนี้อันนี้อ่ะเนี่ยเส้นนี้นะครับ reference หัวนะโผล่มานี่ปุ๊บวาง crosshair ยังไง เรามาจุด B เราจะวาง crosshair ยังไงนะครับ เส้นนี้ใช่ไหมอ่า แล้วก็วางนี่เส้นนี้นะครับ เส้นนี้เห็นปะเห็นเส้นนี้ปะเห็นเส้นสีฟ้าๆนี่ปะเส้นสีฟ้าๆอ่าเนี่ยเราวางอันเนี้ยมันจะเท่ากับเท่ากับตำแหน่งตำแหน่งหัวนะครับ ดูได้ทุกที่เลย
แล้วแล้วตรงนี้อะพี่
เท่ากันเนี่ยเท่ากันเห็นปะ
อ๋อ
reference เท่ากันนะครับ นี่ อันนี้เช็คข้างล่างเนาะเช็คข้างล่าง ข้างบนเช็คตรงไหน กล่องกล่องเหมือนเดิมกับขอบนี้
เอาปิ
กล่องเหมือนเดิมกับขอบนี้นะครับ ถ้าโอเค reference reference กับไม้ reference กับอ่าสีไม้ตรงนี้นะครับ เข้าหัวเลย
Duck.
อ๋อโว้
เห็นปะอันนี้พออันนี้เหมือนกันครับ ถ้าสมมติว่าคุณดูจาก B site มาใช่ไหมครับ เช็คเช็คความสูงของกล่อง reference กับความสูงของกล่องเนาะ reference กับความสูงของกล่อง คุณก็จะรู้ตำแหน่ง
อ่าฮะ
crosshair ที่ที่คุณต้องวางนะ อันนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าคุณมองฝั่งซ้าย มองเส้น ความสูงเท่าหัวเลยนะ โอเค มีตรงไหนต้องดูอีก นี่ อ่ะ นี่
Get out of my way!
ระวัง crosshair ระวัง
Enemy spotted.
crosshair ก็ประมาณนี้ อย่ากด ulti นะ อย่ากด ulti นะ มันเสียงดังนะครับ ทีนี้ อ่ะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นนอก site ล่ะ ถ้าเป็นนอก site เราต้องดูตรงไหนเอเช็ค เช็คจากกล่องมา เช็คจากกล่องมาได้นะครับ มุมนี้เท่ากัน เห็นไหม ผมเช็คจากกล่องมาปั๊บ เนี่ย เช็คกล่องปุ๊บ กลับมา fix เจอเลย เจอหัวเลย เห็นไหม บางมุมนี้ บางมุมนี้ก็น่าจะเช็ค นี่
Here.
น่าจะเช็คตรงนี้ คิดว่านะครับ อ่ะ ลอง อ๋อ เช็ค เช็คจาก เช็ค reference จากตรงนี้ได้ เช็ค reference จาก จากเส้นได้นะครับ เกมนี้เขาทำ map มาให้ แบบ
Enemy spotted.
เช็ค เช็ค reference ได้หมดนะครับ
Nailed them.
อ่าแล้วอันเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้เช็คยังไงต่อมาเช็คกล่องนะครับ หลุดจากมุมนี้ปุ๊บมาเช็คกล่องต่อเนาะก็จะเท่ากันพอดีโอเค อันนี้เช็คเช็คจาก เช็คจากเส้น เช็คจากเส้น A เช็คจากเส้น A เห็นไหมเช็คจากเส้น A เนาะเห็นเห็นบางๆเนาะโอเค ส่วนมุมนี้มุมนี้เช็คจากไอ้นี่เช็คจากเช็คจากเส้นได้เหมือนกันเช็คจากเส้นเท่ากันเลย
Here.
แต่ถ้าแต่ถ้าบางทีเขาเตี้ยกว่านั้นนะครับโอเคหมดแล้วแหละ น่าจะหมดแล้วแหละ ก็ก็เข้าใจ trick กันแล้วเนาะ
และนี่คือทั้งหมดของ crosshair placement หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยที่อยากจะรู้ สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และหากรู้สึกว่าข้อมูลนี้ใช้ได้จริง ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ Good vibe Good time Good hype แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
พอเราพอเราเรียนรู้แล้วว่าเราต้องวาง crosshair placement ตรงไหนอะมันง่ายง่ายไปหมด